เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นไหม
อืม แล้วจำนิดระวังโดนเขียว เมื่อกี้มันหลุบเลยอ่ะมันตกใจคุณ
ทำสิ โดนจังๆเลย ตัวใหญ่ อุ้ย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  ขาดไหม อุ้ยอุ้ย จอมยุทธ <laughs> พ่อได้ปลาตัวใหญ่
จำยุทธมาดูปลาช่อนตัวใหญ่มากลูก มาลืมมาลืมเลยจำยุทธมาดูแล้ว
โอ้ โอ้ย ต้มอีกแล้ววันนี้ต้มอีกแล้ว
แล้วด้วยแม่ดูหนอน
ไปเจอหนอนที่ไหนมา
มันอยู่ในถังสีน่ะ
เอาโชว์หน่อย มาปลาขึ้นมาก่อนทำให้ไปเอาถังมาให้พ่อเองลูก
ฮะ
เอาถังถัง
เอ้ยโอ้ยดีดีดี
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เห็น เอาโชว์
ว่ามันรู้ทนายเลยนั่นน่ะ
<laughs> นี่ระหว่างพิจารณาคดีออนไลน์ครับ เกิดเจอปลาช่อนตัวใหญ่ ทนายก็เลยจัดมา
นี่นุ่นเขาถามมาส่งมาให้ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอจะให้เจ้าหน้าที่รอก่อนเดี๋ยวขึ้นไป เอาปลาช่อนต้มก่อน
เดี๋ยวไปเอาเอาถังมาใส่ลูก ยึด จะยึด
แล้วปลาอยู่ไหนกัน
แล้วถังไหมพ่อแล้ว
เร็ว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  จะยึดไปเอาถังมาเร็วเร็ว
ตัวเมื่อวานนี่จำยุทธนึกว่าวูเลนนั่นน่ะ
ไปเอาถังมาลูก
ตัวใหญ่กว่านี้ แต่มันตัวเท่าเมื่อวานเมื่อก่อนเลยนั่นน่ะแล้วมันจำยุทธตกใจนึกว่าวัวตัวใหญ่แต่ตัวใหญ่เท่านี้
โอ้โห ไปเอาถังคุยเก่งจริงๆ <laughs> โอ้
ให้พูดเก่ง
นั่น
เรานั่นแหละ คุยทั้งวี่ทั้งวัน
ทางหาย
ถังหลังบ้านอ่ะ
ทางหลังบ้านเหรอ เนี่ยเหรอมีน้ำเหรอไม่มีน้ำเหรอ
เออ
เออ พูด ทั้งวัน ลูกเนี่ย
เร็วเร็วลูก
ฮะฝีมือไหมล่ะ
โดนตรงไหนมัน
โดนหัว นี่ครับ
อืมขอดูหน่อยตัวตรงหัวเนี่ย
จอมยุทธไปยืนข้างพ่อเอกเลย
ขอดู
มาอยู่ข้างหลังนี่ นี่ครับผม
ใส่ เออ ถ่ายแล้ว
นี่ วันนี้จะต้ม ต้มปลาช่อนนะครับเลี้ยงเดี๋ยวคนงานมาเกี่ยวข้าววันนี้เดี๋ยวทำปลาต้มยำปลาช่อนใส่ไข่มดแดงให้คนงานมาเกี่ยวข้าวกิน ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวล้างมือก่อน เจ้าหน้าที่ศาลรอให้ส่ง ให้ส่งสัญญายอมให้อยู่ เดี๋ยวพิจารณาคดีต่อก่อนครับ